มาถึงช่วงนี้นะครับกับทีเด็ดเมืองไทยอย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมครับว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารำลึกความหลังกันที่หัวหินครับหัวหินนี่มีของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายครับและวันนี้ที่จะพาไปสัมผัสกับเรื่องราวของความเด็ดครับเป็น community mall ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น community mall ที่เป็นกลิ่นอายของคนท้องถิ่นจริงๆน่ารักมากครับแล้วก็ยังอนุรักษ์อาคารที่อยู่ตรงนี้แหละครับอายุเกิน100 ปีนะครับคุยกับพี่พัฒน์ครับสวัสดีครับ ที่นี่คือระลึกหัวหินแต่คำว่าระลึกนี่ใช้คำอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันมาจากThe Memory ค่ะ หรือว่าความทรงจำเก่าๆแต่เราใช้ภาษาคือนานมากคำว่าระลึกค่ะ
ครับ อือหือ
เป็นคำนั้นแทนเพื่อมันจะดูเก่าๆใช่ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆเหมือนเป็นบาลีสันสกฤตเนอะใช้เป็นตัว รอลึก
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเห็นบอกว่าจริงๆด้วยจุดประสงค์หลักของเจ้าของที่ก็คืออยากจะอนุรักษ์อาคารเนี้ย
ใช่ค่ะ เป้าหมายจริงๆของคุณวรรณาโชคสุชาติซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ ต้องการอนุรักษ์เรือนนี้ไว้เลย เพื่อที่จะเก็บไว้ดูว่าหัวหินเนี่ยเมื่อก่อนน่ะบ้านเรือนเป็นแบบไหน
ครับ
ทีนี้ถ้าเก็บ
ซึ่งหาได้น้อยมากนะ
หาได้น้อยไม่มีละ ทีนี้ก็เลยท่านก็เลยมีแนวคิดว่าเอาเรือนเนี่ย มาประดับด้วยรูปแล้วก็สร้างเป็นโมเดลคนหัวหินสมัยโบราณว่า
ครับ อือหือ
มีอะไรบ้าง
ครับ
วิถีชีวิตเป็นมาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคุณเอิร์ธใช่ค่ะที่เห็นอยู่ด้านนู้น
ที่เห็นอยู่ด้านนู้นใช่ไหมครับก็คืออาชีพหลักๆก็จะทำประมงเนาะ
ประมงค่ะ
แล้วแต่จริงๆแล้วหัวหินนี่คือเป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าธรรมชาติสร้างอย่างดีมากติดทะเลทำประมงได้ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงไม่เกิน
มี ค่ะ
30-40 โลทำเกษตรกรรมได้
ใช่ค่ะ
ที่นี่ชั้น2เป็นเหมือนใช้คำว่าอะไรครับพิพิธภัณฑ์กึ่งนิทรรศการ
อือฮึ ใช่ได้ค่ะก็ประมาณว่ามีรูปภาพแล้วก็มีการแสดงของเด็กอย่างเช่นพวกตีขิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเวทีเล็กๆให้แสดง
ครับแล้วก็จะมีรูปภาพที่เราได้เห็นส่วนต่างๆเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมืองหัวหิน
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆปัจจุบันคนมาก็อยากจะถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กที่นี่ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนประภาคารเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเหมือนพระเอกของที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยค่ะใจกลางที่เราต้องการอนุรักษ์ไว้ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นด้วยกัน3โซนค่ะคุณเอิร์ธก็คือ1ก็คือบนบ้านเรือนไทยค่ะส่วนที่2ก็คือด้านหน้าที่คุณเอิร์ธเดินเข้ามาจะเป็นระลึกหัวหินแล้วก็จะมีของเด่นๆก็คือประภาคาร
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์หัวหินตั้งแต่สมัยโบราณค่ะแล้วก็คนสู้กับปลาฉลามอันนี้อย่างที่2
คนก็จะมาถ่ายรูปนะเห็นเยอะแยะเลย
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ตลาดเจ็ดโค้งซึ่งด้านหน้าสร้างไม่ได้แล้วก็มีรูปถ่ายอยู่ด้านบนค่ะแล้วก็ศาลาแปดเหลี่ยมอันนี้คือ4อย่างด้วยกันสัญลักษณ์ของเมืองหัวหินตั้งแต่สมัยโบราณ มีกลิ่นอายของลักษณะที่เราจะมาคือขึ้นมาชมบ้านเรือนไทยได้ย้อนไปถึงอดีตว่ามันเป็นแบบไหนซึ่งทั้งหมดเนี่ยข้างบนเนี่ยจะซ่อนเรื่องราวไว้หมดเลย
ก็คือ คำที่เป็นชื่อขยายความชัดเจนมารำลึกหรือว่ามาระลึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ไม่รู้แน่นอนเพราะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสี่อย่างสัญลักษณ์อ่ะ
ใช่ค่ะไม่รู้
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยปัจจุบันก็เห็นเหลือแต่ตลาดนะที่ชัดเจนสุด
ใช่ค่ะเหลือแต่ตลาดชัยนอกนั้นก็ไม่มีละก็มีแต่สัญลักษณ์ละตอนนี้
คุณผู้ชมที่ชมทีเด็ดเมืองไทยอยากจะมารำลึกหรือว่ามาระลึกหัวหินนี่
ค่ะ
มาได้กี่โมงยังไงครับ
ค่ะก็ของเราจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะถึง 4 ทุ่มค่ะคุณเอิร์ธแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ มาที่นี่แล้วได้บรรยากาศหน่อยก็น่าจะประมาณสัก 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มค่ะช่วงนั้นก็จะได้ลมทะเลไม่ร้อนแล้วก็จะได้บรรยากาศที่น่าท่องเที่ยว
ครับ ครับผมนะครับงั้นพี่พัฒน์เรียนเชิญชวนชาวทีเด็ดเมืองไทยเลยครับ
ที่นี่นะคะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่มาหัวหินแล้วให้แวะมาเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของ มีให้มาดูค่ะว่า หัวหินสมัยโบราณเป็นมาแบบไหนคะคุณเอิร์ธมาปุ๊บเนี่ยก็ยังได้บรรยากาศของสมัยด้วยแล้วก็เก่าๆโบราณด้วย
ครับผมนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาคารที่เป็นหลักอายุ100
ค่ะ
ปีแบบนี้นะปัจจุบันหายากนะครับมาดูเลยเรียนรู้ได้ทั้งโครงสร้างนะครับแล้วก็มีภาพประวัติยาวนานของเมืองหัวหินนะครับมาถ่ายภาพกับสัญลักษณ์ต่างๆพูดง่ายๆมาระลึกหัวหินที่ระลึกหัวหินนั่นเองขอบพระคุณมากครับพี่พัฒน์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุณเอฟธนนพรอคุณอยู่ครับ
Music.